สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมีดีลพิเศษจากทาง Aukey Thailand นะฮะที่เป็นตัว power bank ซึ่ง power bank เนี่ยทาง Aukey ก็จะมี หมื่น มิลลิแอมป์ สองหมื่น มิลลิแอมป์ถามว่าทำไมไม่มีแบบเยอะๆแบบ สาม สี่ ห้าหมื่น ก็ต้องบอกว่ามิลลิแอมป์ของ Aukey นะฮะเขาเป็นมิลลิแอมป์แท้ ซึ่งด้วยเทคโนโลยีของแบตเตอรี่นะครับปัจจุบันนะครับไม่มีหรอกครับว่า ตัว ห้าหมื่น หกหมื่น อะไรที่เขาพูดกันเว่อร์ๆเนี่ยจะมีน้ำหนักได้น้อยสามารถพกพาได้ นะฮะต้องบอกว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นเทคโนโลยีที่มีข้อจำกัดนะฮะอย่างเช่นแบตลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มันก็จะมีน้ำหนัก ดังนั้นนะครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์ที่เป็นมิลลิแอมป์แท้นะฮะมันก็จะมีน้ำหนักมากอยู่แล้ว อย่างตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหก กรัม ก็สามขีดกว่าเกือบเกือบครึ่งโลฮะ ก็จะเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์ก็ต้องยอมรับจุดนี้ แต่ว่า เป็นแบตที่มีความอึดถึกอย่างแน่นอน สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าที่ไว้ขายออนไลน์อย่างเดียวนะฮะผมถามว่าทำไมแพ็กเกจถึงเป็นแพ็กเกจสีน้ำตาลแบบนี้นะฮะทางบริษัทเขาบอกว่า เอ่อทางบริษัทแม่เนี่ยครับที่โรงงานเนี่ยเขา allocate มาให้ที่ประเทศไทยอยู่แค่ห้าร้อยตัว อยู่แค่ห้าร้อยตัวนะฮะสำหรับตัวกล่องแพ็กเกจสีน้ำตาลตัวนี้ ทำให้เราสามารถนำมาจัดโปรราคาพิเศษได้โดยปกตินะครับราคาตัวนี้ครับถึง สองพัน กว่าบาทเลยตอนนี้นะครับเป็นราคาแค่เพียงพันต้นๆเท่านั้น แล้วแถมถ้าซื้อกับปลั๊กไทยนะครับส่งฟรีอีกด้วย สินค้านะครับมีได้รับมอกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านในจะเป็นอย่างไร นี่นะครับแพ็กเกจของเขาจะเป็นแพ็กเกจสำหรับขายออนไลน์เท่านั้นจะเป็นแพ็กเกจสีน้ำตาล เพราะว่าถ้าไปขายที่ออฟไลน์หรือว่าตามห้างร้านเนี่ยใครก็ไม่ซื้อหรอกครับแพ็กเกจแบบนี้ครับไม่สวย นี่ครับตรงนี้มีมอกชัดเจน มั่นใจอุ่นใจได้นะครับมอก ด้านหลังมีรายละเอียดสคบแล้วก็มอกเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ กรีดก่อน ตัวการ์ดนะครับก็จะแจ้งว่าเป็น power bank สองหมื่น มิลลิแอมป์ Basic Plus Series เอ็น เจ็ดสิบสี่ นะครับของ Aukey ตัวนี้นะครับปกติเขาจะเขียนว่าประกันสองปี แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าตัวเคลียร์ตัวนี้ครับที่ทำโปรโมชั่นกับทาง Aukey เนี่ยจะมีประกันอยู่ที่หกเดือน แต่มั่นใจได้แบตเตอรี่พวกนี้ทนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาใช้ลิเธียมนะฮะ ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ โอเค ขนาดนะครับ จะเป็นแบบนี้ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่ามัน สามร้อยแปดสิบหก กรัมเลยทีเดียว ด้านในนะครับจะเป็นสีดำ อึ๊บ อืม สองหมื่น มิลลิแอมป์สามารถขึ้นเครื่องบินได้นะครับ จะมีระบุบอกชัดเจนนะครับ จะมีบอกชัดเจนว่าเป็น สองหมื่น มิลลิแอมป์สามารถใช้ตัว เลขตรงนี้นะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่สนามบินได้ แล้วก็เขาก็จะปล่อยผ่าน แต่ว่าห้ามโหลดที่กระเป๋านะครับ ต้องติดพกติดตัวไว้เท่านั้น ขนาดนะครับ กระทัดรัดมาก แล้วก็มีความสวยงามของวัสดุ นะครับ แล้วก็จะมีนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นพอร์ตนะฮะ พอร์ตจะมีอยู่สองช่อง จะไม่ได้ชาร์จด่วนแบบว่าเป็น พี ดี หรืออะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าเป็นชาร์จแบบเร็ว สอง สองจุดสี่ แอมป์นะฮะ ทั้งหมด สิบสอง วัตต์ สิบสอง วัตต์ และที่สำคัญนะครับ ก็จะมีตัวช่อง Type C นะครับ Type C ตัวนี้นะครับ สามารถทำเป็น Input Output ได้ อยู่ที่ สาม แอมป์ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ นะครับ ไม่ได้เป็น พี ดี และที่สำคัญนะครับ ยังมี Micro ยู เอส บี และตัว Lightning เพื่อที่จะชาร์จไฟเข้าไป ใน Power Bank ด้วย ดังนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ สมมติ สมมุติว่า ท่านใช้ เอ่อ iPhone ที่เป็น iPhone รุ่นที่เป็น Lightning ท่านสามารถที่จะใช้สายพกสายอันเดียวนะครับ ชาร์จไฟเข้ามือถือได้เลย แล้วก็เอาสายตัวนั้นนะชาร์จออกได้เลย ค่อนข้างสะดวกนะฮะ เป็นซีรีส์ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์ basic แต่เขาก็ใส่ใจ ก็ราคาพิเศษสำหรับ ลูกค้าที่ติดตามแฟนเพจปลั๊กไทย ใครสนใจนะครับ ก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจปลั๊กไทยเพื่อ ดูดีลดีๆอย่างนี้ สินค้านะครับก็ มีจำนวนมาอยู่ที่ประมาณแค่ ตอนแรกจะมา สองร้อย ตัว แต่ว่า ด้วยวัสด้วยด้วยด้วยกล่องด้วยอะไรมันมีกล่องที่ไม่สวยอะไรพวกนี้ เราก็บอกว่าไม่มีปัญหา เพราะว่า เราขายออนไลน์เราแจ้งลูกค้าได้ว่าราคาแบบเนี้ยกล่องมันก็มีไม่สวยบ้างอะไรพวกนี้ ลูกค้าก็ไม่ซีเรียส ก็เมื่อวานมาส่งให้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าชิ้น เดี๋ยววันนี้จะมาส่งกล่องอีกเพิ่มอีก สี่สิบ กว่าชิ้น ใครที่จองเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทักเข้าไป ขอบคุณครับ